ใส่อีกแล้วสั่งคำหมอลำมาก็ใส่
อ่าถ่ายรูป เอาโทรศัพท์มาหน่อยแม่โทรศัพท์เจ้าน่ะเจ้าบ่ถ่ายรูปบ่
อ่ะผู้ใหญ่เอ็นไทยให้ผมหน่อยแม่
มานี่นี่ค่อยถ่ายก็ได้นี่
บุญกุศลที่มามื้อนี้ยกให้พี่น้องบ้านแพงเด้อโดยเฉพาะคุณพ่อประสิทธิ์อภัยโสคุณแม่ผู้ใหญ่
จะเปิดกล้องมา อ่าขอบคุณค่ะอุไรวัน
แม่ผู้ใหญ่อุไรวันคนสวย งามบ่สร้าง
เอาถ่ายถ่ายนะ
โอ้ยอ่อนซ้อนหลาย
มามาเจ้าหันแอคท่าดีๆเด้อถ้าเจ้าบ่รอเจ้าอย่ามาตีก็เด้อเขาบอกเลย
โอ้ยงามหลายสาธุสาธุอ่าสำหรับสายบุญทุกท่านนะคะมื้อนี้
โอ้สุดยอดเลยเอา
ให้ได้บุญได้กุศลหลายๆก็แล้วกันเด้
ได้แล้วบ่
อ
เอา
นี่ล่ะเพราะว่า
ถ่ายถ่ายถ่ายเพื่อนหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวถ่าย
โอกาสที่
ผู้
ขอขอ
จะได้เฮ็ดบุญหายากยากค่ะพี่น้องแต่ว่าก็มีโอกาสข่าวทำบุญนะคะ
ใดก็จะถ่ายรูป โอ้ ยิ้มละแม่ เอา
สาธุสาธุ
หลายขนาดเลือกเอาเด้อแต่งามๆอ่ะ
อ่า ลังมาเทมาสำหรับอ่าสายบุญเนาะพี่น้องเนาะ
เหือออกแล้วยาเอ้ยเหือออกแล้วไปพักก้อนเลย
เพิ่นบอกว่า สุขภาพแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ไม่ต่ำกว่าคนแล้วก็ไม่จนกว่าใครนะคะมีจะรวยกับรวยเนาะเนี่ยสะสมใหม่เด้อนี่เบิ่งใกล้ๆเนาะเบิ่งเครื่องเวทีมันบ่ได้เห็นใกล้เนาะแม่เนาะ
ขอถ่ายรูปนำหน่อยเด้อ
ขอบคุณค่ะ ได้มีโอกาสมา
น้องมาถ่ายรูปมาเด้อดอกเออ ขอขอถ่ายรูปหน่อย
อ่า
นั่งนั่ง
มามามาไทยมาไทย
งาม
อ่ามามามา เอายายเอ็น
อ่าเข้ามาเข้ามา
สาธุสาธุ
ประเภทจะก็ยืนเลยยืนนะแม่
ให้นะให้เราส่งไล่คุ้มให้
ของกล้องอันนี้นะของประเภท
กล้องสวยสวยเด้อ เอารถบังคอยยา
เอาเด้อ